ปลาฟีกระโดดได้
จอมไปแล้วเออ
อะไร
<laughs>
เวียทำด้วย
จอมจอมเลย
มันลึกได้
<laughs>
จุ๋มจุ๋ม อ่ะเดี๋ยวป้าดึงกางเกงให้ก่อน
มันดึงอะไรตอนนี้ <laughs>
อ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องดึงแล้วแหละกลับไปซักทีเดียว นี่เราเด้อเราต้องเรียนรู้แบบนี้เราอะ
พอแล้วแหละ <laughs> โอ้ย <laughs>
เบาๆสิลูก
ไม่อยากทำอะไรคะ
อ๋อแถวนี้ก็เล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นที่ตรงนู้นแหละคราวที่แล้ว
อืม มันดูดไงป้ากางเกง
ตินใครเนี่ย
ตีใครอ่ะ
กินมายาเลยไปเดินขึ้นดีกว่าลึกเหมือนกันแหละ แล้วมันดูดลงไปลึกไป
เออ
วนกลับมาทางนี้ ไปไปเดินกลับไปหามะดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปล้าง
มันก็หาหอยนู้นลูก
อืมไป โอเค
โอ้ย โอ้ย
อ่า
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกอยากเล่นอีก
สนุก อ้าวอยากเล่นอีกเหรอ
ไปเดี๋ยวป้าเดินพาเดินไปทางนู้นไป